บ้าดิ อย่างดีเลย
ประกอบอาหาร
พริกหมดยังพริกสดน่ะ หมดแล้ว
มันสุกไหมเนี่ย
ยังครับยังครับเอาบอกคนนี้ครับ นี่ครับ ไก่ เมนูไก่ พริกสดหมดยังหมดแล้ว แบงค์ พริกสดหมดยัง ฮะอะไรพริก มีไหม โอ้ยเหี้ย ลิ้นกูไม่รู้รสละ มันร้อนโพดเนาะโอ้
ต่อตามเดือดที่น้ำคุณหมอ
นี่แต่ว่าของเขาเลยว่ะ ทีเด็ดอ่ะของเขาเลยอ่ะ
แกกูเป็นแบบนี้ ไม่ของเรื่องไม่จำหรอก
ของเขาเลย นะกินไปกินมาหมดเคยกินหรือเปล่าต้มไก่
พอแล้วพอแล้วไปกินแล้วของกันไหม
ดูลิ้นกูของมัน
เฮ้ยไปกินแล้วเขาดีกว่าไหม
นี่นึกว่าแต่น้ำปลามัน
พอพอพอเลิกจิ้มกูจิ้มกูรู้แล้ว ของเขาเลย
เอาข้าวไหมครับ